สวัสดีครับผมแม็ค จอห์นเดียร์นะครับ สวัสดีชาว ยูทูบ ทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนที่เขามารับชมนะครับ วันนี้พาเวิงฟอร์ดนะครับ หกหกหนึ่งศูนย์แท้นะครับ เสื้อลายครับ ตัวนี้หกหกหนึ่งศูนย์ไทยหน่อยครับ โอ้ นิยมใส่กันครับนิยมเรียนนะครับไทยหน่อย เสื้อลายนะครับ ลุงบอกครับมันบอกว่ารถประมาณสี่สิบกว่าปีครับห้าสิบปีนะครับ เบิ้งเอานะครับสภาพรถนะครับห้าสิบปีว่าซั่น ตั้งแต่เกิดมาก็เห็นแล้วว่าซั่น ผมก็จะสี่สิบแล้วนะครับ เกิดมากก็เห็นแล้วครับรถไถฟอร์ด หกหกหนึ่งศูนย์ เด็ดไรครับใบเมียดเบิดไปเท่าไรอันแล้วบุ นี่ครับใบไม้นะครับนี่ซื้อมาสองหมื่นกว่าบาท นี่นะครับรถในตำนาน ลุงมันครับใจเย็นขนาดครับ ครับแบบนี้อยู่ไปอีกห้าสิบปีนะครับ ครับนิ่มๆคือลุงคนนี้ สนิมยังบอกเกาะเลยครับสนิมยังไม่มีเลย อย่าว่าจะห้าสิบปีนะครับนะครับแบบลุงเรา สภาพรถ ยังสวยเลยครับยังงามเลย ดันดินดันงานสิบล้อนะครับ นี่นะครับมาฟังลุงคนเบานะครับว่า ถ่ายน้อยถ่ายไงเป็นแนวไหน
อ่ะ เนี่ยท้ายมันจะโตนะ
ถ่ายเล็กกับถ่ายโต
เออ
นี่ช่วงนี้
เออในช่วงนี้มันจะโต
สังเกตได้
แมน
ถ้าท้ายโตจะแรงใช่ไหม
มันล้วน
อ๋อถ้า ท้ายโตนี่มันมันรวน
มันล้วนรถมันว่าส่วนประกอบ
อืม
รถรุ่นนี้ละรถเขาเล่นรุ่นนี้ก็เจ็ดสิบ
ส่วนมากเขานิยมท้ายเล็ก
ท้ายนี่เนี่ยท้ายแบบนี้เนี่ย
ช่วงแขนใหญ่นะครับ
แม่น
ช่วงแขนใหญ่ ใหญ่กว่าทุกรุ่นนะครับที่ไปรีวิวมาครับที่ที่ไปเบิ่งมานะครับ
อืม
ช่วงแขนยกนะครับ คุณครับ ใหญ่ทุกจุด นี่ครับสภาพรถสี่สิบปีห้าสิบปีลุงคุณวะ
นี่แหละ
นี่นะครับ
<laughs>
ร้อยเอ็ดนะครับนี่อยู่ร้อยเอ็ด เบิ่งงานถมดินนะครับ พอดีครับรถผ่านเห็นลุงคนก็เลย แวะเล่นกับลุงกันนะ เอามันสายดันอยู่แล้วครับ เห็นต้องแวะทักทายนะครับ เห็นสายดันเห็นดันอยู่ไสต้องแวะทักทายนะครับเบียดสามนะครับ ทางละสามก่อนนะครับเบียด
มาเดิมๆมันแหละมันมีแต่เวทนาแหละ
เออ มาเดิมๆเลยใบมีดเบิดไปจักอันสามอัน
<laughs> สาม
ใบมีดทะลุไปแล้วสามใบ
สาม
ใบดันนะครับ
สองสามไป
ผ่านนี่บ่ต้องเว้าถึงว่าเปลี่ยนจักใบ นับไม่ถ้วน ถ้ารถถึงขั้นสี่สิบห้าสิบปีครับ นี่ครับเสื้อลาย เสื้อลายใส่ดีครับแต่ว่าเปาะนี่มันมีห้อยนะครับ
มันมาเข้าคนนี้ มันแตกมาเข้าคุณป่ะ
โอ้เสื้อนี่แตกมากแต่กับเขา เสื้อลายใส่ดีครับหกหกหนึ่งศูนย์แถครับ เกียร์กลางครับ แปดสองครับเกียร์
ดีเปลี่ยนอยู่ดอกมันยังเปลี่ยน
สี่สูบบุมีเทอร์โบนะครับ นี่ครับเมดเป็นละสามใบเปอร์เซ็นต์
ซ้ำกันซ้ำกันโอ้โห
สามสี่ใบเปอร์เซ็นต์ <laughs> เล็กยังดีนะครับรถ ยังทำงานได้อีกประมาณ ห้าสิบปีนะครับยังแบบแบบลุงครับนี่ห้าสิบปีได้อีกสบายครับ ครับแบบไหนจึงจะจึงจะใช้ได้งานได้ด่วนนะครับ นี่นะครับครับแบบลุงนี่ละ <laughs> เจลบีมีทุกจุดนะครับ ซี เอ็ม ที
ทางตรงนี้พอดีต้องมามันมันนี่มันไม่ห้างมาโตนี่ ต้องไปซื้อไหมนี่แล้วห้องไทยรีมันจะไทยดีไทยนาดี
อืม ครับใครใครยังดีจะไทยดีกว่าบ่ครับ
นี่ โอ้ได้ดีได้ได้ไทยทางไทยนี่นี่ไทยพอดีเจอแข้งกระโดดเช้งช้างหมด
เออถ้าเจอแข็งกระโดด
สู้เฮงรีบได้แต่ไปบ้านโป่งพุ่นรัดบุรีบ้านพุ่มพุ่น
เอ้ย ก็เขาก่อของเขาเนาะครับ
เมียน
<laughs>
ถ้าอยากได้ของดีไปซื้อรัดบุรีด้วย
ครับ แต่ทุกเมื่อก็มีก็มีกอบหรือลุง
เออมันมีค่าวอนพันนี้
เออแม่นครับ
มันแบบว่าไงนะมันเรียนแบบมันก็ไม่คือของเข้าหรอก
เอาครับคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนครับขอบคุณครับที่รับชมครับ
ห้าสิบ ปีแล้วนะห้าสิบเอ็ดนะช่องหรือพวก
ครับสวัสดีครับ